จี พี เอ็กซ์
ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของวงการรถสปอร์ตคลาสสิกในประเทศไทย มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามกันเข้ามาถึง Legend สี่ร้อย ของ จี พี เอ็กซ์ จะมีการเปิดตัวในเมืองไทยหรือไม่ จะเปิดตัวเมื่อไหร่ ราคาเป็นอย่างไร บางคนก็สอบถามถึง Legend สองห้าศูนย์ Twin Mark ทู จะมีโฉมใหม่รุ่นใหม่หรือไม่ หลายท่านสอบถามถึง
ใหม่ พร้อมให้คุณยกระดับสู่ความคลาสสิกกับมิติใหม่ของ Legend สองร้อยห้าสิบ Twin Mark ทู
ซีบีสามห้าศูนย์ของ Honda ว่า จะมีการเปิดตัวในปลายปีนี้หรือไม่อย่างไร
The Original
และบางท่านก็สอบถามถึง
โดดเด่นด้วยสัญลักษณ์ใหม่แห่งสายพันธุ์ตำนาน Legend
Royal Enfield Classic สามห้าศูนย์ที่เพิ่งเปิดตัวไปในอินเดีย
กับโลโก้ทรี ดี Emblem ในดีไซน์ที่หรูหรา
วันที่หนึ่งกันยายน
ให้อารมณ์สุดพรีเมียม
จะมาเปิดตัวที่เมืองไทยของเรา
คืนสู่แบบฉบับความคลาสสิกกับแฮนด์บาร์ที่จะทำให้คุณสามารถขับขี่ออกเดินทางได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น
เมื่อไหร่ และจะมีราคาที่แพง อย่างที่บอกไว้เมื่อคลิปที่ผ่านมาจริงหรือไม่ เราจะมาเริ่มต้นกันที่ข่าวคราวของ
เรือนไมล์ดีไซน์คลาสสิกทรงกลมแฝงความทันสมัยกับเทคโนโลยี Full Digital แอล
Legend สี่ร้อย กันก่อนครับ สืบเนื่องจากว่าในช่วงที่ผ่านมานั้น
ซี ดี Meter
ผมได้มีการวิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้เกี่ยวกับแผนการพัฒนา
ที่ออกแบบมาให้มีสีสันคมชัด พร้อมมาตรวัดบอกข้อมูลอย่างครบครัน
Legend สี่ร้อยเพื่อออกมาต่อสู้กับค่ายอื่นๆ
ระบบส่องสว่างทั้งไฟหน้าและไฟท้ายแบบแอล
ปรากฏว่าจากการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึก
อี ดี ด้านหน้ามีไฟ Daytime Running Light
ในช่วง ปลายปีนี้
พร้อมติดตั้งไฟฉุกเฉินมาให้
กระแสข่าวของ Legend สี่ร้อย
สว่างคมชัดในทุกช่วงเวลา
ยังคงเงียบๆอยู่ครับ ใครที่ยังคงรอคอยก็ต้อง
สุดฉีดพลังในการขับเคลื่อนไปข้างหน้า
รอกันต่อไป ต้องรอกระแสข่าวกันใหม่ในช่วงปีหน้าเพราะว่า
ด้วยเครื่องยนต์ขนาดสองร้อยสามสิบสี่ซีซีแบบ สองสูบสี่
ขณะนี้
จังหวะสี่วาล์วที่มาพร้อมเทคโนโลยีหัวฉีดจี
ทิศทางตลาดเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง และในส่วนของ Legend สองห้าศูนย์ Twin Mark ทู
พี เอ็กซ์เอฟ ไอ จากแบรนด์ Delphi ประเทศอเมริกาทำให้คุณเร้าใจยิ่งขึ้นด้วยระบบเกียร์
ที่หลายคนถามว่า จะมีการปรับโฉมใหม่หรือไม่อย่างไรนั้น
หกสปีดที่กำลังแรงบิดสูงสุด
บอกเลยครับว่า
สิบห้า นิวตันเมตรที่หกพันห้าร้อย
Legend สองห้าศูนย์ Twin Mark ทู
รอบต่อนาที
เพิ่งจะถึงวาระครบรอบหนึ่งปีของการจำหน่าย
หายห่วงเรื่องการระบายความร้อนด้วย oil cooler ขนาดใหญ่
มันเปิดตัวไปเมื่อปีที่แล้ววันที่
ช่วยให้การทำงานของเครื่องยนต์เป็นไปอย่างเต็มประสิทธิภาพขับเคลื่อนด้วยโซ่คุณภาพจากแบรนด์โซ่ชั้นนำ
สิบเจ็ดสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดังนั้น
อาร์ เค
Legend สองห้าศูนย์
ขนาดห้าร้อยยี่สิบแบบมี
Twin Mark ทู
O-ring
จะยังคงขายแบบนี้ต่อไปอีกอย่างน้อยก็
ที่มีอายุการใช้งานยาวนานกว่าโซ่แบบธรรมดาถึงสองเท่า
สองปีสามปีครับ ความสำเร็จของ จีพีเอ็กซ์กับรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ต
โช้คอัพหน้าแบบหัวกลับ Upside Down ดีไซน์สี silver ตอบโจทย์ความคลาสสิกให้กับตัวรถ
คลาสสิกในตระกูลของ Legend นั้น ขายมายาวนาน
ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลมากกว่าโช้คอัพแบบธรรมดา
สี่ห้า ปีที่ผ่านมา รวมทั้งสิ้นมากกว่า
ให้การควบคุมตัวรถมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ห้าหมื่นคัน ต้องบอกว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากนะครับ
โช้คอัพหลังคุณภาพระดับสากลจากแบรนด์วาย
โดยเฉพาะเมื่อปีที่แล้ว Legend สองห้าศูนย์ Twin
เอส เอส แบบโช้คแก๊สที่แยกห้องระหว่างน้ำมันและ
และรุ่นใหม่ก็คือ Mark ทู
แก๊ส ให้ความนุ่มนวลขณะขับขี่
ขายรวมกันทั้งสิ้น
แฝงดีไซน์ความเท่ระดับตำนาน
ได้กว่าสามพันคัน นี่คือตัวเลขการขายเฉพาะรุ่น
ด้วยทรงแท้งสีทอง
สองร้อยห้าสิบซีซีเท่านั้นนะครับก็คือ
พร้อมฟังก์ชันการปรับ preload แบบเกลียวหรือที่เรียกว่าระบบ Threaded Spring Preload
สามพันคัน ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามที่ผ่านมา
มั่นใจในทุกการขับขี่ด้วยระบบเบรกหน้าแบบ
ล่าสุดจี
Twin Disc Brake ที่มีขนาดจานดิสสองร้อยเจ็ดสิบหกมิลลิเมตรทำงานพร้อมกับลูกสูบสี่
พี เอ็กซ์ ได้มีการจัดโปรโมชั่น ในวาระครบรอบ หนึ่งปี ของ Legend สองห้าศูนย์ Twin Mark ทู
pot ให้ทุกการหยุดรถของคุณสั่งได้ดังใจ
ใครที่จองออนไลน์ ผ่านทางเว็บไซต์
เบาะนั่งทรงคลาสสิกขนาดกว้างที่ออกแบบมาให้มีความแตกต่างกันในสอง material
จีพีเอ็กซ์ไทยแลนด์ ดอทคอม จะได้รับ Gift Voucher ส่วนลดแทนเงินสด
ระหว่างเบาะนั่ง
มูลค่าห้าพันบาท
ผู้ขับขี่และผู้ซ้อน
ฟรีทะเบียนและพรบ
ถังน้ำมันขนาดสิบสี่จุดห้า ลิตรในดีไซน์ที่ให้อารมณ์ความคลาสสิกแบบเต็มสูบ
รับประกันสามปี หรือสามหมื่นกิโลเมตร โดยราคาล่าสุดของ
ออกแบบมาให้ตั้งถังเว้าหลบเข่าพร้อมติดตั้งแท็กแผ่นกันรอยมาให้
Legend สองห้าศูนย์ Twin อยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย
Legend สองร้อยห้าสิบ
บาท
Twin Mark ทู
ถ้าหากส่วนลดของ Gift Voucher ไปห้าพัน
มีให้เลือกด้วยกันถึงสามเฉดสีพิเศษได้แก่
นั่นก็หมายความว่า ราคาของมันจะเหลือเพียงเจ็ดหมื่น
Silver Space
เฉดสีเทา
หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น เองครับ
Black Phoenix เฉดสีดำเงา
สำหรับกระแสข่าวของ ซี บีสามห้าศูนย์
Matte Black Phoenix เฉดสีดำด้าน
ที่หลายคนอยากทราบว่า
ในราคาเปิดตัวแนะนำขายเพียงแปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยบาท
มันจะมีโอกาสเปิดตัวเข้าสู่ตลาดเมืองไทย ในช่วงปลายปีนี้หรือไม่
ให้คุณสามารถเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษช่วงเปิดตัว
จากการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกแล้ว ยืนยันกับคุณผู้ชมณเวลานี้นะครับว่า
เฉพาะจองผ่านช่องทางออนไลน์ดับเบิลยู
ซี บีสามห้าศูนย์
ดับเบิลยูดับเบิลยู ดอทจี พี เอ็กซ์ไทยแลนด์ดอทคอม
จะยังไม่มีการเปิดตัวเข้าสู่ตลาดเมืองไทย ส่วนปีหน้าจะทันหรือไม่ อันนี้ต้องติดตามกระแสข่าวกันต่อไปครับ เพราะว่าผมมีโอกาสได้สอบถามข้อมูลกับทางผู้บริหารของ Honda แล้ว แนวโน้มเป็นไปได้สูงเกี่ยวกับ ซี บี สามห้าศูนย์ ครับ เพียงแต่ว่าจะมาช่วงเวลาไหน จึงจะเหมาะสมกับสถานการณ์ในปัจจุบันนี้ รวมถึงเรื่องของราคาค่าตัวครับ ยืนยันว่าไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทอย่างแน่นอน มีแต่ว่าจะมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่นไปเท่าไหร่
คลาสสิกให้กับตัวรถ ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลมากกว่าโช้คอัพแบบธรรมดา
อยู่ระหว่างนี้แหละครับหนึ่งแสนห้าหมื่นถึงสองแสนบาท จะมีช่วงที่กว้างมาก
ให้การควบคุมตัวรถมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของการสั่งเข้ามาขาย
โช้คอัพหลังคุณภาพระดับสากลจากแบรนด์วาย
ว่าจะขายกี่คันต่อเดือน และทาง Honda นั้น
เอส เอส แบบช่องแก๊ส
ต้องการ margin เท่าไหร่
ที่แยกช่องระหว่างน้ำมันและแก๊ส
จึงจะเหมาะสมกับสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันนี้
ให้ความนุ่มนวลขณะขับขี่ แฝงดีไซน์ความเท่ระดับตำนาน
ต้องวิเคราะห์กันต่อไปครับ ขณะที่ Royal Enfield เพิ่งจะเปิดตัวรุ่น Classic สามห้าศูนย์ไป
ด้วย sub tank สีทอง พร้อมฟังก์ชันการปรับ preload แบบเกลียวหรือที่เรียกว่าระบบ Threaded Spring Preload
ที่อินเดีย เมื่อวันที่ หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
มั่นใจในทุกการขับขี่ด้วยระบบเบรกหน้าแบบ Twin Disc Brake ที่มีขนาดจานดิสสองร้อยเจ็ดสิบหกมิลลิเมตร
ที่ผ่านมา โดยวางราคาแพงกว่า Meteor สามห้าศูนย์ที่อินเดีย
ทำงานพร้อมกับลูกสูบ
บอกเลยครับว่า
สี่ pot
มาเมืองไทย
ให้ทุกการหยุดรถของคุณสั่งได้ดังใจ
แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
เบาะหน้าทรงคลาสสิกขนาดกว้างที่ออกแบบมาให้มีความแตกต่างกันในสอง material
อาจจะมีการเปิดตัวในช่วงเดือนกันยายนนี้ หรืออย่างช้าก็คือเดือนตุลาคมครับ
ระหว่างเบาะนั่งของผู้ขับขี่และผู้ซ้อน
ติดตามกระแสข่าวให้ดีๆ เรื่องของราคาค่าตัวนั้น
ถังน้ำมันขนาดสิบสี่จุดห้าลิตรมีดีไซน์ที่ให้อารมณ์ความคลาสสิกแบบเต็มสูบ
หลายคนบ่นเสียดายครับ อยากได้ราคาต่ำกว่าหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท ถ้ามาหนึ่งแสนสี่หมื่นแล้วก็จะไปจองเลย
ออกแบบมาให้ข้างถังเว้าหลบเข่า พร้อมติดตั้ง tank pad กันรอยมาให้
ผมบอกเลยครับว่าเป็นไปได้ยาก
Legend สามห้าสิบ Twin Mark ทู
เนื่องจากว่าราคาตั้งต้นที่อินเดียนั้น
มีให้เลือกด้วยกันถึงสาม เฉดสีพิเศษได้แก่
คลาสสิกสามห้าศูนย์ มันแพงกว่า Meteor สามห้าศูนย์
Silver Space เฉดสีเทา
ดังนั้นราคาใน เมืองไทย
Black Phoenix เฉดสีดำเงา
ไม่มีต่ำกว่า Meteor สามห้าศูนย์ ที่วางไว้
Black Phoenix เฉดสีดำด้าน
หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสนหกหมื่นบาทอย่างแน่นอน
ในราคาเปิดตัวแนะนำขายเพียง แปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยบาท
เต็มที่เลยนะครับ สำหรับคลาสสิกสามห้าศูนย์ที่ทำได้ก็คือ
ให้คุณสามารถเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษช่วงเปิดตัว
หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทขึ้นไป
เฉพาะจองผ่านช่องทางออนไลน์ดับเบิลยูดับเบิลยู
ถึงหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทประมาณนี้
ดอทจี พี เอ็กซ์ไทยแลนด์ดอทคอม
เพราะว่าผมดูจากกระแสแล้วตั้งราคาแสนหกถึงแสนแปดไม่มีใครยอมรับราคานี้เลยสักคน มีแต่คนบ่นตำหนิ ดังนั้นถ้าหากว่าผู้บริหารของ Royal Enfield ทราบเรื่องอย่างนี้แล้วก็น่าจะปรับราคาลงมาอีกหน่อยนึง อย่างน้อยก็ใกล้เคียงกับ Meteor สามห้าศูนย์ ให้คนได้เลือกใช้จะเหมาะสมกว่า มารอดูครับว่าการเปิดตัวของ Classic สามห้าศูนย์ จะเกิดขึ้นในเวลาไหน กันยายนนี้หรือตุลาคมนี้อีกไม่นานเกินรอครับ
G P X.